แล้วมันจะเรียงมาเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานเลี้ยง ตอนนี้เจ้าภาพกำลังวางแผนงานกันอยู่ ไปเราเดิน
มองให้ดีนะครับ ข้างหน้า แถวข้างหน้าเรามันเป็นของพวกเราเองนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ นับแถวที่1แถวที่2โต๊ะที่1ถึง 142
นี่ฮะเป็นโต๊ะ โต๊ะอี้นะครับ งานเลี้ยง บริษัทปุ๋ยน้องแก้มบริษัทปุ๋ยของศรีประจันเนาะ จัดที่วัดละหารนะครับ ศรีประจัน นี่ฮะวันนี้สุปรียาแบนด์นะโอ้เวทีอลังการจอ LED ภาพเสียงโอเคครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูฝั่งที่เขาให้คนทั่วไปเข้าดู จะอยู่ฝั่งนี้ฮะ เนี่ย ลุงพลจองโต๊ะอี้ไว้แล้ว อ้าวเปลี่ยนชุดแล้วนะฮะ โอ้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย งานเขาเริ่มกี่โมงเนี่ย
5 โมง
5 โมง แขกเชิญแขกอะไรเข้ามาร่วมงานใช่ไหมอ๋อ5 โมง อ๋อพวกลุงก็เตรียม standby
ใครเล่นเปิดวง ฟรีแลนซ์ ใช่วงฟรีแลนซ์ป่ะ
ไม่รู้ไม่
เมื่อกี้เขา check sound อยู่ใช่ไหม
นี่ห้องน้ำนี่นะ ห้องน้ำนี่
อ๋อครับผม ได้ครับลุง ลุงพลเฝ้าโต๊ะไว้เดี๋ยวโต๊ะอี้หายนะ
นี่แดดเฝ้าไว้แล้วมันมีการได้ใครกล้านะ
เขียนชื่อไว้ยัง วอลุงพล
เดี๋ยวลุงเขาจัดการให้เองอ่ะไม่ต้องกลัว
วอลุงพลแปลว่าวัดลุงพล <laughs> ไม่ใช่
ใครจะมานั่งไม่ได้นะลุงเนาะ
ได้
นี่ฝั่งนี้คือ โต๊ะอี้สำหรับ FC ที่มาชมงานนะครับ
ได้ครับ
มีฝั่งเดียวบอกเขา
ร้านค้าเพียบ
ฟังเดียวฟัง
มีฝั่งเดียว
ร้านค้าเพียบ
ร้านค้าเพียบ
ใครจะไปนั่งฝั่งนู้นไม่ได้
ฝั่งนู้นห้ามนั่ง
ต้องให้ฝั่งนี้เต็มก่อนเดี๋ยว ย้ายไปฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นทีหลัง
ทีล่าง โน้นทีล่าง
แล้วดึกๆค่อยเปิดใช่ไหม
นะ
ดึกๆค่อยเปิดเต้น
วันนี้เตรียมโต๊ะอี้ไว้รองรับ FC
ใช่
600 ตัว
600 ตัว
600 ตัวไม่พอ
ไม่พอ
หามาเพิ่มได้
ต้องอย่างน้อย
วันนี้มี standby
สัก 1,000 น่ะ
ไม่ใช่งานปิดโต๊ะอี้40 บาท
อย่างต่ำงานปิดก็นานสัก 1,000
นี่มันงานเข้าไม่ใช่งานเราห้า
เขาเรียกงานปิดนี่
ไม่ใช่งานวัด
เขาเรียก
ไม่ใช่
ของเรา
งานปิด
งานวัดถ้างานวัดเราก็จะตั้งกลางนี่เลย เอามาให้มันแบบว่างานกินเลี้ยงเข้าแล้ว
อ๋องานจีเลี้ยงเขา
ครับแต่นี้
แต่เราก็จัดมุมให้ FC เต้นอยู่คือมุมนี้ที่เรานั่งอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ คือว่าเข้า ด้วยวัดด้วยวัดด้วย
อ๋อ
กินเยอะที่สุดประมาณ2,000 รถอะ
เนี่ยครับ
กินมาไป2,000 รถอะ
เสื้อแดงเลย
ประมาณเกือบ30 คนน่ะ
พ่อจะคนย้ายมา
นั่น
ว่า
อืม
80 คน ว่า80 คน
โอ้80 คนก็รถตู้หลายคันที่อย่างนั้นน่ะ
อย่างว่า
แต่ผมเห็นจอดอยู่หน้ารถผมอยู่2 คัน
เลย
อะไรลุง
เนี่ยเด็กทิ้งนี่ไง
สี่
อ๋อ
สี่ชง
เด็กนั่งทิ้ง
อ๋อลุงยังตัดไม่ขาดเลยลุงป่านนี้นะ ตัดไม่ขาดแล้วฮะ
นี่ ลุงก็บอก
อ๋อลุงก็ชอบ
ไปได้เปล่าเอา
อ๋อลุงก็ชอบ
ไปได้เปล่า
อ๋อนะฮะอ๋อ ไม่ใช่ ความสุขของสวนะครับผม
ลุงยังบอกไปได้เปล่า
เพราะว่า
ไม่กลัวที่บ้านนะ
ฮะ
ที่บ้านไม่กลัวเหรอ
กูเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลวันนี้
อ๋อตีปี๊บดังเนาะ
ครับ
เตะปี๊บดังอยู่นะ อ๋อ
โอ้ยสบายมาก
สบายมากโอ้
ก็ทุกวันนี้ก็เลื่อยใหม่ทุกวัน
อ๋อเล่นไม้ทุกวันออกกำลังกาย
ครับ แต่เขายืดไปไม่ไหว
เนี่ย อายุเท่าไหร่นะครับ
72
72 เป็นน้องของคนนี้
ครับ
ฮะเพราะว่าคนนี้ผมขาว
อ๋อ
ผมขาวก็อายุมากกว่า
ได้
ถ้าผมดำก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ไม่รู้อยู่
แหมผม69เขา72ไปหาผมเป็นรุ่นพี่เลย
เอาก็ดูที่ผมเขาไม่ได้ดูที่อายุ เนี่ยเห็นไหมลุงก็ยังผมดำเนี่ยไม่ได้ดำปึ๊ดเลยลุงอายุเท่าไหร่ครับลุง อายุเท่าไหร่ครับ
นี่ลุงเยอะกว่า
74
นะเยอะกว่า
74 74ผมดำปึ๊ดเลยนะ
ไม่ยอมไม่ดิ
อ๋อยอมนะ
แต่คนนั้นที่ยอมแล้ว78เหรอ
ลุงยอมนะ
ไหน
คนอีกคนนึงอ่ะเพราะว่า
นี่ฮะก็จะมี 3ท่านนะที่บริการเนาะ
อ๋อ ที่ว่า
ให้เช่าเก้าอี้ตัวละ40 บาทนะครับเอามานั่งชมได้เลยตามบริเวณนี้นะครับ
ที่ว่า ผมแซมขาวนะ
ข้างเวที ส่วนด้านในก็จะเป็นงานเลี้ยงนะครับ ที่เขาจัดไว้รองรับแขกของเขา เนี่ยเวทีต่างๆ
แล้วเป็นไงมี FC ให้มาให้จองเก้าอี้ป่ะ
จะมี เพื่อจะ
แต่จองไม่ไหวมั้งจ่ายต้องจ่ายเลย
ได้ วงแดงๆไหม
รู้ป่ะ
เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้โอ้นะ
กระโปรงแดงเขาลงชิงโชคป่ะ เขาย้อนใน <laughs> กระป้องเปล่าไอ้ชิงโชค
เก็บค่าเก้าอี้เท่าไหร่40 บาทครับผม
40
ลุงเขาบอกมีเสียงโชคไหมกระโปรงแดง
อืม
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
อืม อืมดีมากดีมากดีมาก
มีเสียงโชคไหม
นี่
โอ้
วันนี้ไลฟ์ฮะ
ลุง ผมว่านะ
วันนี้ไลฟ์สดทีเนี้ยนะ
ไม่ผมว่านะถ้ามีการเสี่ยงโชคผมว่าไม่เหลือแล้ว
<laughs> หมด
หมา 80ก็หมด
หมด ขนาด
เฮ้ยแล้วเขาเข้าเดี๋ยวเอาไปคืนเขานะ
ฮะ
เขาจองไว้แล้วนะ เนี่ย
นี่เขาเที่ยงกันแล้ว
เขาจ่ายเงินแล้ว
เป็นคนแรกที่มาประเดิมเก้าอี้ให้วันนี้
ครับ
คนนี้แหละฮะที่มาประเดิมเก้าอี้ให้วันเนี้ย
ใช่
โอ้ปาโถ ลุงพลไม่ธรรมดา มาก่อนบ้านนะ มาจองเก้าอี้ สุดยอดเลย ลุงพลขอฟังเพลงยอดรักหน่อยฮะ ขอฝาก ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น
ลองเลยครับท่านลองเลย
ร้องให้ฟังหน่อยครับอยากฟังเสียงลุงพลครับ
โอ้ผมร้องเป็นที่ไหนผมร้องเป็นผมเป็นนักร้องไปแล้ว
ร้องไม่เป็น การุณจากแฟนเพลง
แม่เมื่อคืนนะครูสลาเนี่ยเขาพูดดีจริงๆ
เขาว่าไงบ้างลุงจำได้ไหม
นะ
ผมเห็นลุงลุ้มลิ้นพันกันแล้วเมื่อคืนนี้
เขาพูดแล้วเขาแบบ เขาบอกว่า
นู่น ผู้ชุมชนมาแล้ว
หัวหน้างาน
ผู้ใหญ่บ้าน อ๋อ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับผม ครับผม ผู้ใหญ่
ต้นข้าวอยู่
พออยู่ตรงนี้ไม่เห็นหรอก
จะเอาเก้าอี้ไว้ให้อย่างนี้6 ตัว
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
หัวหน้าเนี่ยนะ
หัวหน้าชุมชนนะครับ
เว้นกุ้งนี่เลยกัน6 ตัวนะ ไปกันเอาหน้าริมซ้ายสุด
เอาผู้ใหญ่ก็ให้ติป
เดี๋ยวรับที่เข้าเลย
รับที่เข้าเลย
เอามา6 ตัว 6 ตัวกันเข้าเลย อยู่ใกล้ๆเนี่ย มาโทรเมื่อกี้บอก
ลุงเขาบอกว่า ชุดแดง
ชุดแดงเลือกได้เลย
อ๋อชุดแดงเรียกได้เลย
เลือกได้เลือกได้
อ๋อลุงพลอยากเอากลับบ้าน
ผมก็บอกว่าทำมีเสียงโชคเลยวันนี้มา80 คนก็ไม่
โอ้ลุงพลเห็นชุดแดงเนี่ยแกไม่ยอมเลยเนี่ยโอ้โหลุงพล โอ้โหชุดแดงกำลังรวมพลครับตอนนี้ ลุงพลมองตาปิบๆฮะ ทำอะไรไม่ได้
แผงเรามีด้านหน้านี่นะ
โต๊ะน้อยกว่าวันนั้นอยู่นะไอ้โรงงานทองสอบเยอะกว่า
เหรอ
เก้าอี้ไม่เอาเอาแผงเลย